พื้นปูนซีเมนต์ต้องการเปลี่ยนให้เป็นพื้นกระเบื้องไร้รอยต่อ เพียงแค่ใช้สีทาพื้นชนิดนี้ เทลงบนพื้นแล้วทาให้เรียบ หลังจากทำเสร็จพื้นจะเงาวับเหมือนกระจก เป็นเนื้อเดียวกันไร้รอยต่อ ไม่เพียงแค่กันน้ำกันลื่น แต่ยังทำความสะอาดง่าย สามารถใช้ได้ทั้งในห้องน้ำและห้องนั่งเล่น นี่คือสีทาพื้นอีพ็อกซี่สูตรน้ำใหม่ของเรา ใช้งานง่าย ทาแค่ครั้งเดียวก็เสร็จ สูตรน้ำปลอดสารพิษ ทำเสร็จแห้งแล้วสามารถเข้าอยู่ได้ทันที ส่งตรงจากโรงงานสั่งมากมีส่วนลด สั่งวันนี้ โรงงานสามารถส่งตรงถึงบ้านคุณ
หลายคนยังคิดว่านี่คือสีทาบ้าน แต่จริง ๆ แล้วมันคือสีทาพื้นอีพ็อกซี่ เป็นสีทาพื้นชนิดใหม่ มีความแข็งสูงกระดาษทรายก็ขัดไม่แตก หลังคาและผนังภายนอกก็สามารถทาได้ ใช้งานง่าย เหมือนการถูพื้นก็สามารถทาได้แล้ว
นี่คือสีทาพื้นสูตรแห้งเร็วและไร้กลิ่นใหม่ของเรา ทำเสร็จในวันเดียวกันสามารถเข้าอยู่ได้ทันที ไม่ต้องจ้างช่าง ทำเองคนเดียวก็สามารถทำได้ง่ายๆ เปิดกระป๋องแล้วทาได้เลย ผลลัพธ์ดีจริง ๆ กันน้ำกันลื่น ทำความสะอาดง่ายทนต่อแรงกดและการขัดถู ใช้ได้ทั้งภายในและภายนอก หากคุณต้องการปรับปรุงพื้น เลือกใช้สีนี้เลย